ถามว่าสิ่งที่โยมเคยเชื่อเคยนับถือเนี่ยใครสอนมานะ พอถามใครสอนไม่รู้เหมือนกันพ่อบอกมาปู่บอกมา แล้วถ้าถามต่อแล้วใครเป็นศาสดาใครเป็นคนสอนคนแรกของเขาไม่รู้หาตัวไม่ได้ฟังตามๆกันมาจริงเหมือนกันนะ เราทำตามกันมา ไหว้พระพรหมพระภูมิเด็กๆอาตมาก็เคยทำ <coughs> แม่ก็บอกว่า อ้าวไป เอาข้าวไปถวายเจ้าที่ หัวมุมบ้านก็จะมีเจ้าที่นะมีศาลเจ้าที่ศาลพระภูมินะ เราก็ไปทุกวันนะ เอาข้าวน้ำไปถวายแล้วก็ค่อยไปโรงเรียน กลับจากโรงเรียนมานะเราก็สวัสดีเจ้าที่ก่อน <laughs> แล้วก็ค่อยมาสวัสดีพ่อแม่นะแล้วแม่ก็ถามเอาไปลาข้าวเจ้าที่มาหรือยังล่ะโอ้ยังแล้วก็วิ่งไปลานะเสสัง <laughs> เราคงเคยได้ยินกันมาแล้วก็เสสังเสสังซะ <laughs> เราก็ไปนั่งท่องพนมมือไหว้นะ แล้วเราก็ เอาข้าวน้ำกลับมานะ จริงๆแล้วเทวดาเนี่ย เขาก็ไม่มาอยู่นะตรงนั้นนะ ถ้าโยมเป็นเทวดาโยมจะมานั่งจุกกู้อยู่ในนั้น <laughs> มันชีวิตอับเฉานะ ชีวิตอับเฉานะ มันไม่น่าอยู่หรอก โยมเคยเช็ดศาลพระภูมิไหม ไม่เคยปล่อยขี้นกขี้หนูรกสกปรกเคยติดแอร์ให้ศาลพระภูมิไหมไม่เคยโอ้เทวดาร้อนตายใช่ไหม เทวดาเนี่ยเขาไปเป็นเนี่ยเขาได้อะไรสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ไม่มีเทวดาที่ไหนมันมาอยู่หรอกโยมนะ เราก็นั่งปรุงแต่งเอา <coughs> พอมาดูคุณสมบัติเทวดาคุณสมบัติมนุษย์ที่ดีกว่าเทวดาเทวดาดีกว่ามนุษย์ด้วยเหตุปัจจัยอะไรมนุษย์ดีกว่าเทวดาด้วยเหตุปัจจัยอะไร เราก็พิจารณาต่อโอ้อย่างนี้แล้วเทวดาที่ไหนมันจะมาอยู่วะเนี่ยในศาลพวกเนี้ย มันไม่มีแล้วมันอุปโลกกันแล้วเนี่ย <coughs> เทวดาดีกว่ามนุษย์คือได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ มนุษย์ดีกว่าเทวดาสามอย่างคือเป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติเห็นนะ ท่านพูดเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลเป็นธรรมเป็นวินัยหมดเลยเป็นสิ่งที่น่าฟังนะ น่าเรียนรู้ น่าเสพคบน่าทรงจำ นะแล้วก็น่านำไปประพฤติปฏิบัติ นะ วันนี้เราก็เลยมา ให้ความรู้พุทธวจนะกันว่าพระเจ้าตรัสอะไรบ้าง